เจาะลึกข่าวลือ เอมบัปเป้ขอย้ายทีมหนีเมสซี่ ครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวลือที่กำลังเป็นที่สนใจในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามาฝากกันนะครับ โดยหัวข้อข่าวเนี่ย เป็นนักข่าวของเป็นนักข่าวกีฬาชื่อดังชาวฝรั่งเศสนะครับ ได้ออกมาโพสต์ทวิตยืนยันนะครับว่าคีเลียน เอมบัปเป้ดาวยิงตัวเก่ง แจ้งกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ต้นสังกัดว่าต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ครับสำหรับตีบาเวอร์ชิเรียนะครับ เป็นนักข่าวกีฬาชื่อดังชาวฝรั่งเศสนะครับ เขาได้มาทวิตรายงานว่า เอมบัปเป้ไม่มีความสุขเท่าไหร่นักที่เลโอเนลเมสซี่นะครับย้ายมาอยู่กับเปเอสเช และเขายังบอกกับเพื่อนร่วมทีมบางคนอีกว่าเขาไม่ต้องการที่จะเล่นกับเมสซี่ และยังอยากที่จะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเขามีความใฝ่ฝันที่จะไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด หลังจากนี้ เอมบัปเป้จะไม่มีการต่อสัญญาให้กับเปเอสเชอีกแน่นอน ครับนี่ก็เป็นเนื้อข่าวที่ นักข่าวชื่อดังชาวฝรั่งเศสนะครับได้ออกมาทวิตรายงานนะครับ ขณะที่อาร์นะครับสื่อดังของสเปนนะฮะได้ออกมารายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าเรอัลมาดริดจะรอยื่นข้อเสนอซื้อตัวให้กับเอมบัปเป้ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อที่จะบีบให้เปเอสเชให้มีเวลาตัดสินใจไม่มากนักเพราะถ้าหากเปเอสเชตัดสินใจที่จะไม่ขายเอ็มอ่ะตัดสินใจที่จะไม่ขายเอมบัปเป้ก็อาจที่จะต้องเสียเอมบัปเป้ไปแบบไม่มีค่าตัวในอนาคตนะครับ สำหรับเอมบัปเป้นะครับเขายังมีสัญญาอยู่กับ เปเอสเช จนถึงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับและยังมีแนวโน้มที่ว่าจะไม่ต่อสัญญากับทีม เปเอสเช อีกแน่นอนครับถึงแม้ เปเอสเช เนี่ยจะยื่นข้อเสนอและค่าเหนื่อยให้มากขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัวก็ตามครับแต่เจ้าตัวก็อาจจะไม่ต่อสัญญากับทีมไปนะครับ ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทางสโมสร เปเอสเช เนี่ยก็มีแผนสำรองนะครับเตรียมจะดึงโรนัลโดนะฮะมาร่วมงานกับทีมเช่นกันนะครับ โดยประธานสโมสรของทีมยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงนะครับอย่าง เปเอสเช เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่า ทีม เปเอสเช เนี่ยพร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับโรนัลโดนะครับซึ่งกำลังจะอายุ สามสิบเจ็ด ในปีหน้านะฮะ ด้วยยื่นสัญญา สอง ปีนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเพียงพอที่จะมีแนวโน้มให้สตาร์โปรตุเกสเนี่ยย้ายมาอยู่กับทีมเมืองหลวงของฝรั่งเศสในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะฮะ ครับ ถึงแม้ว่าเงินที่ เปเอสเช นะฮะจะเสียไปกับการจ่ายค่าเหนื่อยของโรนัลโดและเมสซี่ อาจจะทดแทนมาด้วยมูลค่าทางการตลาดที่มหาศาลนะครับ เมื่อทั้งสองคนเนี่ยโรนัลโดและก็เมสซี่ได้มาอยู่ร่วมกัน เราอาจได้เห็นประสบเราอาจได้เห็นการประสานงานของสามซูเปอร์สตาร์นะครับ อย่างเนย์ม่าร์ โรนัลโด และก็เมสซี่นะครับ ซึ่งสามคนเนี่ยเคยอยู่ใน top three ของบัลลงดอร์ในปี สองพันสิบห้า ด้วยนะครับ และการนำทั้งสามคนมาอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยจะเสริมสร้างบารมีให้กับประธานสโมสรอย่างนาเซอร์ อัลเคไลฟี ประธานสโมสรของปารีสได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ และแน่นอนนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวที่ว่าใครจะซื้อโรนัลโดและก็เมสและก็เมสซี่นะครับมาอยู่ด้วยกัน มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ มันคือ fake news ฮะเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามฮะจนตอนนี้นะครับ ทางปารีสนะครับได้ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถกระชากเมสซี่จากบาร์เซโลนาให้มาอยู่กับ เปเอสเช ได้นะครับ สามารถทำเรื่องที่มันไม่สามารถเป็นไปได้ให้เป็นไปได้นะครับ แน่นอนครับโรนัลโด เปเอสเช ก็อาจทำได้แน่นอนเช่นกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยกับเรื่องราวของเอมบัปเป้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยเก่งกว่าทั้งโรนัลโดแล้วก็เก่งกว่าเมสซี่นะครับ อ่าและนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอยากย้ายออกจาก เปเอสเช เพื่อที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ โดยที่ไม่อยากร่วมงานกับลิโอเนลเมสซี่นะครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าเอมบัปเป้เนี่ยมีไอดอลเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็อยากที่ไปอ่าอยากที่จะไปร่วมทัพร่วมทัพกับเรอัลมาดริดนะครับ ให้เหมือนกับไอดอลของเขานะครับ อย่างโรนัลโดนะฮะอ่าซึ่งเจ้าตัวอาจจะคิดว่าถ้ายังอยู่ร่วมทีมกับ เปเอสเช และร่วมเล่นกับเมสซี่เนี่ยก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของลิโอเนลเมสซี่ก็ได้นะครับอ่าซึ่งจะคล้ายกับเนย์ม่าร์ครับ เนย์ม่าร์ตอนอยู่บาร์เซโลนานะครับ เล่นร่วมกับเมสซี่ก็สุดท้ายก็ไม่เฉิดฉายเท่าไหร่นะฮะสุดท้ายก็ต้องตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของเมสซี่เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหรือเปล่าครับที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอยากย้ายออกจากทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อที่จะไปซบเรอัลมาดริดนะครับอ่ะครับ และวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากมีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเนี่ย ผมก็จะนำมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กีฬาหลังเกมที่นักเตะไทยลงเล่นเนี่ย ผมก็จะนำมาฝากเช่นเช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ